วันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนครับ ขึ้นป้องกันแชมป์118 ปอนด์ช่อง7สีวันอาทิตย์นี้พบกับฉลามดำนายกเอท่าศาลาครับ ทั้งคู่ก็จะชกกันเป็นคู่เอกศึกมวยไทย7สีต้อนรับวันมหาสงกรานต์ครับวันที่ 13 เมษายน 2568 เราก็ได้สอบถามน้องแล้วครับน้องก็เริ่มซ้อมเบาๆแล้วครับไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับอยู่ในช่วงที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยไปก่อน เดี๋ยวจะบาดเจ็บก่อน ที่จะขึ้นป้องกันแชมป์ครับ
ไป
<laughs> ครับเนี่ยเราอยู่กับวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนครับ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของน้องกันครับ วันอาทิตย์นี้น้องป้องกันแชมป์กับฉลามดำนายกเอท่าสลาว่าความพร้อมของน้องเป็นไงกันบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสน
ครับ วันอาทิตย์นี้เจอกับ
ฉลามดำ
ฉลามดำ
นายกเอท่าศาลา
เราเคยเจอกับเขาเปล่า
ไม่เคย
ยังไม่เคยเจอ เราได้ศึกษาเกมการชกเขาไหมครับ
ก็เขาเป็นมวยฝีมือครับก็
เป็นมวยฝีมือ
สไตล์คล้ายๆขุนศึกเล็ก
ครับสไตล์คล้ายๆกัน
ใช่
มวยทรงนี้เราก็เคยเจอมาแล้ว
ใช่ครับ
ระยะการฟิตซ้อมของเราประมาณกี่วันครับเดือน
ก็เกือบเดือน มาเร่ง3 อาทิตย์หลัง
มาเร่ง3 อาทิตย์สุดท้าย เนื้อตัวไฟนี้เหมือนจะดูดีกว่าไฟทุกๆไฟที่ผ่านมานะ
ใช่ครับจะกลับมาซ้อมสารวัตรเสือแล้ว
ซ้อมหนักเหมือนเดิม
ครับ
และเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกของเราด้วย
ครั้งแรกครับ
ใช่ไหมครับ
จะครบปีหนึ่งแล้วเพิ่งได้ป้องกันแชมป์
จะครบปีหนึ่งแล้ว
ใช่ ที่ครองแชมป์มา
ครับเราไปได้แชมป์นี้มาจากใครฮะ
จากหยกคีรีครับผม
หยกคีรีอ๋อ
วันที่5 พฤษภาคม
วันที่5 พฤษภาคมเราได้แชมป์มานี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราป้องกัน
ใช่
เรามั่นใจไหมครับ
ก็มั่นใจครับผมก็ไฟล์นี้ก็
ไฟนี้
ผมก็ ตั้งใจ ทุกไฟต์ที่ผ่านมาก็หวังจะป้องกันแชมป์ให้ได้
ขอให้แชมป์อยู่กับเรานานที่สุด
ครับผม
ครับผมอ่ะ ฝากถึงแฟนคลับและ FC ที่ติดตามเชียร์เราวันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ครับก็ฝากถึง FC วันชัยน้อยผมก็อาทิตย์นี้ไปเชียร์เยอะๆครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
แชมป์ต้องอยู่ที่เดิมนะ
อยู่ที่เดิม
ครับขอบคุณครับ